สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูน้ำพริกอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูน้ำพริกปลาทูแห้งสามรสนั่นเองนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวอมหวานแล้วก็เค็มตามค่ะ แล้วก็ได้ความหอมจากกลิ่นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ ไปจดสูตรและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูน้ำพริกปลาทูแห้งสามรสค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีปลาทูทอดนะคะ แล้วก็แกะเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็พริกจินดาแห้งนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ใบมะกรูด กระเทียม แล้วก็ตะไคร้ที่เราซอยเตรียมไว้ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เกลือค่ะ หรือว่าจะใส่เป็นน้ำปลาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ แม่ลุงก็จะแบ่งครึ่งนะคะ นำเอามาตำนะคะ ตำให้ละเอียดดีเลยค่ะก็จะได้เนื้อปลาทูแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราโขลกแล้วนะคะ แม่ลุงก็จะนำปลาทูมาทอดเลยค่ะใช้ไฟแรงในการทอดนะคะ ปลาทูจะได้กรอบฟูอ่า ตอนนี้ปลาทูของเราก็กรอบดีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆใช้ไฟไม่แรงนะคะ ปลาทูจะไม่กรอบไม่ฟูนะคะ และที่สำคัญปลาทูเนี่ยต้องนำไปทอดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาโขลกหรือว่าตำจะใช้ปลาทูส่วนที่เป็นชิ้นนะคะ มาทอดค่ะ ทอดให้กรอบเลยนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟแรงเลยนะคะตอนนี้ปลาทูก็สุกดีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ ทอดให้กรอบดีเลยนะคะ จริงๆเพื่อนๆจะ ตำให้หมดแล้วค่อยเอามาทอดก็ได้นะคะ แต่แม่ลุงอยากให้มีชิ้นปลาทูด้วยก็เลย ทอดแบบชิ้นด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็นำกระเทียมลงไปเจียวค่ะ เจียวให้กรอบเหลืองดีเลยนะคะ ตอนนี้กระเทียมก็กรอบเหลืองดีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ ต่อไปก็นำหอมแดงมาเจียวต่อเลยนะคะ หอมแดงนี่ก็เจียวให้กรอบเหลืองเช่นกันนะคะ หอมแดงสุกดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยนะคะ หอมเจียวนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำตะไคร้มาทอดค่ะ อันนี้ก็ทอดให้กรอบเหมือนกันนะคะ ทอดให้เหลืองดีเลยค่ะ ตอนนี้ตะไคร้ก็สุกดีแล้วนะคะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ ตะไคร้นี่แม่ลุงไม่ได้ใช้เยอะนะคะทุกคน ใส่พอเขาหอมเนาะ บางคนเขาก็ไม่ใส่นะ มีแม่ลุงนี่แหละใส่ นำพริกมาทอดนะคะ อันนี้ก็ทอดพอเขากรอบนะคะ ไม่ต้องถึงกับว่าให้เขาดำ เดี๋ยวน้ำพริกเราจะสีไม่สวยเนาะ ตอนนี้พริกก็สุกดีแล้วนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ ก็นำใบมะกรูดมาทอดค่ะ พอใบมะกรูดกรอบดีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะแม่ลุงก็ได้นำพริกทอด แล้วก็กระเทียมเจียวหอมเจียวตะไคร้ทอดนะคะ ไปปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆจะใช้วิธีปั่นหรือว่าตำเอาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะแม่ลุงก็จะใส่เป็นน้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ใส่ลงไปถ้วยนี้เลยนะคะ แต่แม่ลุงจะตวงให้ดูว่าทั้งหมดมีกี่ช้อนโต๊ะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดแม่ลุงใช้เจ็ดช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะหาได้ สอง สี่ ปรุงปรุงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยชิมดู หลังจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ เพื่อนๆจะใส่เป็นน้ำปลาก็ได้นะคะ แต่แม่ลุงจะไม่ใส่เป็นน้ำปลานะ เวลาน้ำพริก เวลาทำน้ำพริกนี่แม่ลุงจะไม่ค่อยใส่น้ำปลานะคะ เพราะจะทำให้รสชาติน้ำพริกนี่คาวนะ อันนี้ส่วนตัวนะแม่ลุงคิดเอง <laughs> แม่ลุงจะใส่เป็นเกลือเอา ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆชิมรสชาติดูนะคะ อ่า ปรุงให้ได้ออกเปรี้ยวหวานนะคะ สามรสนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงขอเติมเกลือลงไปอีกนิดนึงนะ จะได้ดึงรสชาติ อ่า ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นกระเทียมเจียวแล้วก็หอมเจียวลงไปค่ะ ที่เราปั่นไว้นะคะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ พริกทอดที่เราปั่นไว้นะคะ อันนี้ความเผ็ดตามชอบค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงจะใส่ลงไปสักสามช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้เข้ากับเครื่องเลยนะคะ อ่า ความเผ็ดนี่ปรับได้ตามชอบนะคะ ใครไม่กินเผ็ดนี่ก็ อย่าเพิ่งใส่เยอะ ชิมดูก่อนแล้วค่อยเพิ่ม ลุงก็จะผัดให้แห้งเลยนะคะ พอเราผัดได้จนแห้งแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ต่อไปเราก็ใส่เป็นเนื้อปลาทูที่เรา ทอดไว้นะคะ ทั้งแบบตำแล้วก็ทั้งแบบเป็นชิ้นนะคะ ที่เราทอดให้กรอบไว้อะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ อ่า ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ใส่เป็นใบมะกรูดทอดลงไปค่ะ อันนี้ตามชอบนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากับ น้ำพริกปลาทูของเราเลยค่ะ น้ำพริกปลาทูแห้ง โอ้ย เครื่องสมุนไพรล้วนๆ อร่อยมากๆ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ พักไว้ให้เขาเย็นก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูแห้งสามรสของเรา รสชาติก็จะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะ แล้วก็เค็มตามค่ะ คลุกข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันสุดๆเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ